คุณเป็นพี่ชายของทันเหรอ
ใช่ครับ เป็นพี่ชายที่รู้เรื่องของน้องทุกเรื่อง ตั้งแต่มันไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน แล้วก็รวมหัวกับผู้หญิงสำส่อนคนนั้นฆ่าผัวตัวเองตาย แล้วก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
นี่มันอะไรกันนะ เธอรวมหัวกับพี่เธอหลอกฉัน เราสร้างเรื่องให้ฉันเป็นฆาตกร มันเป็นแผนของในเจตนาใช่ไหมที่จะทำลายครอบครัวของคุณเสกใช่ไหมบอกฉันมาว่าใช่ไหมฮะใช่ไหม
คุณแพท ผมเปล่า ผมเปล่า
ทำไมฉันต้องเจอเธอด้วย ฉันไม่น่าเจอเธอเลยชีวิตฉันพังก็เพราะเธอเพราะเธอคนเดียว
ผมไม่เคยหลอกคุณ ผมไม่เคยหลอกคุณเลย
ไอ้ทัน แกเงียบปากไปเลยนะ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น อย่าไปโทษเด็กที่มันยังไม่มีวุฒิภาวะเลยครับคุณแพตตี้ ตัวคุณเองเป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า แต่ควบคุมตัณหาราคะของตัวเองไม่ได้ นี่ถ้าคุณไม่สัมสอนแต่วันนั้นผัวคุณก็คงไม่ตายหรอกนะ แล้วเราก็คงไม่ต้องมาเจอกันแบบ
โอ๊ย โอ๊ย ฉันเจ็บนะ ไป จะขู่เรียกค่าปิดปากงั้นเหรอ ฉันไม่ได้เสียเปรียบอะไร อย่าลืมสิ ว่าถ้าแกปากโป้งเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น น้องแกก็ไม่รอดเหมือนกัน
แล้วถ้าผมส่งรูปพวกนี้ให้ไอ้ดิ่งกับน้องสาวมันดูล่ะ คุณจะว่าไง โอเคไหม
พี่หารูปได้ไงอ่ะ พี่เปิดโทรศัพท์ผมได้ยังไง
บ้าอะไรทัน แกไม่คิดว่าพี่จะรู้รหัสโทรศัพท์แกเหรอ ฮะ ยังไงดี วันเวลาที่ถ่าย นายเสกยังไม่ตาย ซึ่งนี่แหละ จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมัดตัวคุณว่าคุณคือฆาตกรฆ่านายเสก มันมีแรงจูงใจ เพราะว่าคุณอยากให้ผัวคุณตายคุณจะได้เป็นอิสระถูกต้องไหมครับ
ฉันบอกแล้วไง ว่าถ้าแกเล่นงานฉัน น้องแกก็ไม่รอดด้วย
คุณผิดแล้ว น้องชายผมมันเป็นแค่ที่รองรับอารมณ์ของคุณเท่านั้น มันไม่รู้เห็นอะไรด้วยเลย ผมจะรายงานกับตำรวจเอง ผมจะเป็นพยานให้กับมันว่าวันเกิดเหตุมันอยู่กับผม
โอ๊ยไอ้เลวไอ้เลว
โอ้เว้ย นี่ คุณลองคิดดูดีๆนะ ว่าคุณอยากรอดหรือว่าอยากติดคุก ข้อหาฆ่าผัวตัวเองตาย อ่ะ ถ้าอย่างนั้นผมก็คงจะต้องส่งรูปภาพพวกนี้ให้กับไอ้ดิ่งแล้วก็น้องของมัน
ไม่นะไม่ได้ไม่ได้
ถอยไป
อย่ามาใกล้ฉัน
ทำตามที่ฉันสั่งซะ
แกต้องการอะไร
ขายบริษัท Luxurious Car ให้กับบริษัทผมซะ
แต่พอไม่เจอมันก็เหงา มันก็คิดถึงกันบอกเลยฉันใจบางเพราะ